วันนี้แอนพามาชมบ้านปล่อยให้เช่าหลังนี้กันค่ะ พิกัดในหมู่บ้านเชียงใหม่วิวสวย 2 หมู่ที่ 3 ตำบลสันผักหวาน อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ บ้านเช่า 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พร้อมสระว่ายน้ำ3คูณ7เมตร บ้านในพื้นที่ขนาด 70 ตารางวา จอดรถหน้าบ้านได้ 1 คัน และข้างบ้านได้อีก 2 คัน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ประตูระบบสมาร์ทล็อก มีสมาร์ททีวีขนาด 55 นิ้ว ชุดโซฟารับแขก มีชุดโต๊ะรับประทานอาหารครอบครัวได้ถึง 6 ท่าน มีห้องเก็บของใต้บันได และยังมีห้องเก็บของหลังบ้านอีกหนึ่งห้อง ห้องควบคุมสระว่ายน้ำ และมีสนามหญ้าหน้าบ้าน และมีชุดโต๊ะรับประทานอาหารขนาดเล็กอีกหนึ่งชุด มีครัวพร้อมเคาน์เตอร์ทำอาหารที่สะดวก มีเตาแก๊สและเครื่องดูดควัน มีเตาไมโครเวฟ มีช่องเก็บของใต้เคาน์เตอร์ได้เยอะ มีอ่างล้างจาน ตู้เย็น มีมุมซักผ้า มีเครื่องซักผ้า และราวตากผ้าให้ครบ ประตูหลังบ้านสามารถเปิดออกไปตากผ้าทำกิจกรรมต่างๆ ได้ มีวิวสระว่ายน้ำแบบนี้ มีตู้เย็นที่ใหม่และสะอาดน่าใช้ ภายในบ้านตกแต่ง สไตล์เรียบหรู ดูดี อบอุ่น เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดเล็ก ถึงขนาดกลาง ประมาณ 3-6 ท่าน และยังสามารถเลี้ยงสุนัขที่ผ่านการฝึกเป็นอย่างดีแล้วได้ค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างห้องกว้างใหญ่สะอาดแบ่งเป็นสัดส่วน ฉันชอบมุมโต๊ะรับประทานอาหารมุมนี้มากๆ มีแสงแดดยามบ่ายเข้ามา ทำให้ดูสวยมากๆ ต่อไปพาไปชมชั้นบนของบ้าน ทางขึ้นบันได เดินขึ้นสะดวก ตกแต่งสวยงาม ชั้นบนมี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ห้องนอนแรกเป็นห้องนอนใหญ่ มีเตียง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง วิวระเบียงหน้าบ้าน และมีห้องน้ำส่วนตัว และติดแอร์ให้ทุกห้องทั้งบ้านทั้งหมด 5 เครื่อง และยังมีพัดลมให้ทุกห้องทั้งหมด 4 ตัว ห้องน้ำภายในบ้านจะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทุกห้องทั้งหมด 3 เครื่อง แล้วยังมีบริการฟรีค่าดูแล ทำความสะอาดบ้าน ทำสวน และสระว่ายน้ำทุกสัปดาห์ละ 1 ครั้ง ฟรีค่าส่วนกลางค่าขยะ และฟรี Wi-Fi ห้องนอนที่ 2 มีเตียง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง และวิวระเบียงหน้าบ้านที่เชื่อมต่อกับห้องนอนแรก ห้องนอนที่ 3 มีเตียง ตู้เสื้อผ้า และโต๊ะเครื่องแป้ง และห้องน้ำรวม ทั้งหมดนี้เพียง 58,000 บาทต่อเดือน ใครสนใจบ้านเช่าหลังนี้ติดต่อมาได้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ